กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดย บัตรกดเงินสดยูเมพลัส ยาสีฟันซอลส์ ซูซูกิซีเอส บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ ไทยประกันชีวิต น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ปลากระป๋องโรซ่า
จังหวัดสุดท้ายที่จะผ่านเข้าไปเป็นจังหวัดที่ 4 เพื่อเข้าไปในรอบที่ 2 นะครับ จะเป็นจังหวัดตรังหรือจังหวัดนครปฐมคะแนนของน้องแหนมเนืองจากนครปฐมคือ เต็ม 1,000 คะแนนครับ กรรมการมี 200 คะแนน ต้องการเยอะๆเลย เพราะว่าตามอยู่ 15 1,000 คะแนนจะได้เท่าไหร่ เลข 3 983 คะแนนครับ เอาละเว้ย
โอ้โห เฮ้ย
อยู่ในระยะไล่ทัน
ลบไป 15
เหลือ 968 เอง
968 มาดูครับ คะแนนของน้องติ๊ก
968 นะฮะ 968 ที่ต้องการ
จากจังหวัดตรังคือ968 ครับคือคะแนนที่พวกคุณต้องการ
บีบหัวใจเหลือเกินมาแล้วครับ
6 9 9 9
976 ครับทำได้ครับ แต่ว่าเราไล่ไม่ทันครับไล่ไม่ทันลูก
ทำได้ครับทำได้ แม่ผู้ที่มีโอกาสเข้าไป1 ล้าน
จังหวัดที่ 4 คือ
จาก AIS ครับคือจังหวัดตรัง
สี่ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศ สุราษฎร์ธานี ชุมพร ร้อยเอ็ด และตรัง
ผมบอกว่า4จังหวัดนี่จากทางใต้นี่3จังหวัดเลยนะฮะ
แปลว่าต้องมีภาคใต้เข้าชิงแน่ๆมา
ให้สุราษฎร์เป็นคนจับนะฮะ
สุราษฎร์จะเจอใครเข้ามาจังหวัดแรกนะฮะ
สุราษฎร์เจอใคร แวบ จากจังหวัดชุมพร
สุราษฎร์จะเจอกับชุมพรเพราะฉะนั้น
สุราษฎร์เจอชุมพร
ร้อยเอ็ดจะเจอกับตรัง
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สัปดาห์หน้าสุราษฎร์ธานีปะทะชุมพร
จระเข้ มันหลั่งน้ำตาเวลากินเยอะ ลง รถทั่วเมืองราชสีมา
คู่นี้เกือบจะให้เสมอเลยด้วยซ้ำไปนะครับขึ้นสะดุดไปนิดนึงไอ้ตรงเข้สั้นไป
อ๋อ น้องสั้นยังไงอ่ะ
มันจอละเคจอละเคเคเคไป
หลังละครจบ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่ป้าน้าอาที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้ค่ะ
เหลืออีกรอบนะครับที่จะไปชิงเงินล้านนะครับช่วยเชียร์จังหวัดตรังด้วยครับ